สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสเปนกรณีเกิดอุทกภัยจากพายุฝนดานาทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของราชอาณาจักรสเปนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสเปนกรุงมาดริดหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยและดินถล่มอันเกิดจากพายุฝนตกหนักในหลายแคว้นทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของสเปน โดยเฉพาะที่แคว้นบาเลนเซียความรุนแรงของพิบัติภัยครั้งนี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่บ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทประชาชนชาวสเปนและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียและความโศกเศร้า ขณะเดียวกันก็หวังว่าการปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือจะพบผู้ที่รอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นอันเป็นผลตอบแทนของความพยายามทุ่มเทเสียสละในการช่วยเหลืออย่างไม่ลดละ ทั้งขอให้ทุกๆคนมีขวัญกำลังใจที่จะผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้และให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสุนาถบุญนาค วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนายสุนาถบุญนาค นายสุนาถบุญนาคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตรของนายทอกับนางธิติบุญนาค ในวัยเด็กเข้าศึกษาที่โรงเรียนเซนคาเบรียนและโรงเรียนเทพศิรินทร์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านการทำงานดำรงตำแหน่งประธานบริษัทปาริชัดจำกัด ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางกรองใจบุญนาคนามสกุลเดิมยิ่งเจริญมีบุตรสองคน ขณะที่มีชีวิตอยู่นายสุนาถบุญนาคเคยถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นการส่วนพระองค์ นายสุนาถบุญนาคถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี หก เดือน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้เสด็จเข้าพระวิหารทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิษณุโลกได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุดในประเทศไทย ปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดศิลปะสุโขทัยเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา และทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยและเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิมเนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยความว่าพ่อขุนศรีนาวนำถมทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางมีพระวิหารสี่ทิศพระระเบียงสองชั้นและทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารและในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานปัจจุบันมีพระเทพรัตนมุนีเป็นเจ้าวาดมีพระสงฆ์สามเณร สองร้อยยี่สิบหก รูป องคมนตรีเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเทพประธาน วันนี้ที่วัดเทพประธานอธิพร อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรวบรวมปัจจัยบำรุงพระพุทธศาสนาปัจจุบันวัดเทพประธานอธิพรมีพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยเป็นเจ้าอาวาสทั้งนี้การทอดกฐินเป็นบุญใหญ่จัดทอดได้เพียงปีละหนึ่งครั้งและมีอานิสงส์มากมายพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินมหากุศลบุญใหญ่ได้ที่ธนาคารกรุงไทยบัญชีวัดเทพประธานทุนสร้างพระประธาน คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ผู้บริจาคจะได้สิทธิลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่า รายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ